Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou lá, vou lá. Essa gata que gosta de balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata que gosta de balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar. Gustavo Lima e você.
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเรา ชวนทะเลาะและพูดคุยสบตา จะผิวปากจะหันเพลง ก็ไม่หายเหงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่าเนี่ยขอกดมาเธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าใครมาเจาะจะเธอ เดี๋ยวจะเผลอไปยิ้มให้ใคร
ฮัลโหล พี่เหรอคะ มากินข้าวเหรอคะ กี่โมงคะ อืม ค่ะงั้นพี่มารับเลยนะคะ
ให้พี่บอกกับใครด
สวัสีดีค่ะ
เมื่อมีแต่เธอในใจนะ แมวไม่อยู่ใครวันนูราเริงซึ่งเพราะฉัน อยากเข้าใจว่าโทรเช็คละแค่โทรมาแชทดูเพื่อเราเหมือนกัน อาจจะช่วยให้เธอกับฉันได้หายเซ็ง คือปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าใครมาเจาะจะเธอ เดี๋ยวจะเผลอไปยิ้มให้ใคร
พี่มาแล้วนะคะ
แซวอะไรไม่ได้ห่วงสักหน่อยแต่ไม่เอกเข้าไปจริงๆแล้วห่วงอย่างนั้นแหละ แต่ช่วยกระซิบว่าไม่มีใครหน่อยก็โอ คือปากมันว่าง ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าใครมาเจาะจะเธอ เดี๋ยวจะเผลอไปยิ้มให้ใคร คือปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉันช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าใครมาเจาะจะเธอ เดี๋ยวจะเผลอไปยิ้มให้ใคร อย่าทำแบบนั้นเลย
ตรงนี้นะคะ
จะไม่ลืมที่เรามีกันและกันในวันนี้จะไม่ลืมเวลาความสุขที่เราเคยร่วมมีต่อจากนี้ไม่ว่าชีวิตจะพบใครคนไหนแต่ว่าฉันจะมีเธออยู่เสมอในหัวใจจะไม่ลืมที่เรามีกันและกันในวันนี้จะไม่ลืมเวลาความสุขที่เราเคยร่วมมีต่อจากนี้ไม่ว่าชีวิตจะพบใครคนไหนแต่ว่าฉันจะมีเธออยู่เสมอในหัวใจ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
โอ้
คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ๆตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
แค่เธออยู่ข้างๆอ้าวก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม อ้าวในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ สดใส สวยงามไปทุกอย่าง
หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารักไอ้คำว่าเรา เอามันไปไกลไกล ไม่ต้องมาบอก
พอแล้วที่ให้เธอ จะไม่เพลอทำตัวให้อ่อนไหว คงต้องเหงา แต่คงไม่ไกล เราไม่มีอะไร เกี่ยวข้องกันอีกแล้วเธอ แค่เธออยู่ข้างๆอ้าวก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนของฉันสวยงาม อ้าวในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่า
เป้
ง
พี่รักปูเป้นะ
เป้ก็รักพี่ค่ะ
ยังไม่ทันถาม
เดี๋ยวก่อน
มีอะไร
พี่ไปกลัวไปท้องอ่ะ
ไม่เป็นไร พี่มีถุง
โห พี่ฉลาดจัง
แต่มันใช้ยังไงอะ
อ้าวแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปถามคุณหมอกันดีกว่า
<laughs> สวัสดีครับท่านทั้งหลายครับกระผมมีชื่อว่านายถุงยางอนามัยนะครับวันนี้กระผมจะมาแนะนำให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าการสวมใส่ถุงยางอนามัยเพื่อการป้องกันโรคติดต่อนั้นควรจะกระทำกันอย่างไรแต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันซะก่อนว่าการป้องกันการติดเชื้อโรคเอดส์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และดีที่สุดคือการไม่สัมผัสกับเชื้อถ้ายังสัมผัสอยู่โอกาสที่จะติดเชื้อก็ยังมีอยู่เพียงแต่การใช้ถุงยางอนามัยที่ดีและถูกวิธีมีประโยชน์ในการป้องกันและลดโอกาสเสี่ยงไม่ให้ติดเชื้อได้ง่ายๆเท่านั้น นอกจากประโยชน์ในการคุมกำเนิดยังเป็นที่รู้ๆกันอยู่ คุณภาพของถุงยางอนามัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะถุงยางอนามัยที่ดีควรจะมีตราผ่านการตรวจรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขกำหนดระยะเวลาอย่างชัดเจนวันที่ผลิตวันที่หมดอายุ เวลาซื้อให้ดูว่าผู้ขายเก็บไว้ในที่แดดส่องหรือไม่ถ้าวางโชว์ที่แดดส่องนานๆถุงยางก็อาจจะเสื่อมคุณภาพแล้วก็ได้
เดี๋ยวเรามาฟังคุณหมออธิบายกันชัดๆ เคลียร์ๆเลยดีกว่า ว่าเราจะเลือกซื้อถุงยางอนามัยอย่างไร แล้วเราจะต้องใส่ถุงยางอนามัยอย่างไร เพื่อป้องกันไม่ให้แฟนสาวท้องค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ ผมในฐานะสูตินรีแพทย์นะครับ ก็อยากที่จะมาแนะนำเรื่องวิธีการใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกต้องนะครับในโรงเรียนของน้องๆทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับครับถุงยางอนามัยปัจจุบันก็มีสองประเภทนะครับ ประเภทที่ไม่มีสารหล่อลื่นกับมีสารหล่อลื่นนะครับ ในส่วนที่ไม่มีสารหล่อลื่นมักจะเก็บไว้ใช้ในโรงพยาบาลมากกว่านะครับ หรือในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของการแพ้สารหล่อลื่นนั่นเองนะครับ ปัจจุบันก็จะเหลืออยู่อย่างเดียวคือถุงยางอนามัยที่มีสารหล่อลื่นที่ใช้ทั่วๆไปนะครับ ในวิธีการเลือกใช้นะครับอันดับแรกเลยครับหยิบถุงยางอนามัยขึ้นมาดูแล้วนะครับ ก็ดูว่าวันหมดอายุยังไม่หมดนะครับ หลังจากนั้นก็ฉีกถุงยางอนามัยโดยใช้มือนะครับ ระวังนะครับอย่าเอาเล็บของเราเนี่ยนะครับไปเกี่ยวโดนถุงยางอนามัย จะทำให้เกิดการฉีกขาดและถุงยางอนามัยก็จะไม่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งห้ามใช้กรรไกรเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ากรรไกรเนี่ยจะเป็นตัวตัดโดนถุงยางอนามัย และก็เกิดการขาดได้นะครับ ครับถุงยางอนามัยนะครับจริงๆแล้วก็มีหลายขนาดนะครับเพราะฉะนั้นน้องผู้ชายคงต้องไปวัดขนาดของเราเองนะครับแล้วก็ไปเลือกตามร้านขายยาทั่วไปว่าเราจะเหมาะสมกับขนาดขนาดไหนนะครับ หลังจากเสร็จกิจแล้วนะครับเราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าก่อนที่จะถอนอวัยวะเพศชายออกจากอวัยวะเพศหญิงเนี่ยถุงยางอนามัยต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับและก็เมื่อถอนออกมาเสร็จแล้วก็ต้องใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้านะครับหุ้มบริเวณ ถุงยางอนามัยแล้วก็ถอดทิ้งนะครับโดยอย่าให้เปรอะทั้งตัวเองแล้วก็อย่าให้เปรอะทั้งอวัยวะเพศผู้หญิงด้วยแล้วก็ทิ้งในบริเวณที่มีการ เก็บอย่างมิดชิดนะครับ
ใครที่เถียงในใจว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ถุงยางอนามัยอ่ะหลังข้างนอกก็สิ้นเรื่องแค่นี้ก็ไม่ท้องแล้วอันนี้เป็นความคิดที่ผิดผิดผิดอีกเช่นเดียวกันค่ะ การหลังข้างนอกมีโอกาสท้องอย่างแน่นอนพลาดแล้วจะมาเสียใจภายหลังไม่ได้นะคะดังนั้นการไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าจ้า วิดีทัศน์สอนคุมกำเนิดสำหรับนักเรียนในโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้เจ้มีเรื่องราวดีๆมาบอกน้องๆค่ะ น้องๆเชื่อไหมคะว่าในปัจจุบันนี้มีวัยรุ่นจำนวนมากเลยนะที่ไม่เข้าใจเรื่องการคุมกำเนิดเอาซะเลยมีแต่เอาอยู่อย่างเดียวจนต้องตั้งครรภ์ในวัยเรียนมาไม่รู้ต่อกี่รายกี่รายละวันนี้เจ้ก็เลยมีเรื่องที่อยากจะบอกน้องๆค่ะ อันดับแรกเลยนะคะน้องๆต้องรู้ก่อนว่าการตั้งครรภ์ในวัยเรียนเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านสุขภาพร่างกายทั้งต่อตัวเองและก็ลูกในครรภ์ของเราและก็ยังอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องคลอดลูกก่อนกำหนดซึ่งจะส่งผลให้เด็กมีน้ำหนักตัวแรกคลอดน้อยและก็มีพัฒนาการทางด้านสมองต่ำหรือว่าฉลาดน้อยนั่นเองค่ะ ซ้ำร้ายนะคะเราก็ยังอาจจะมีปัญหากับครอบครัวคู่รักหรือว่าครอบครัวของคู่รักจนอาจทำให้ลูกของเรากลายเป็นปัญหาของสังคมในที่สุด และที่สำคัญค่ะเรายังหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยแล้วเราจะเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพได้ยังไงใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเจ้เนี่ยรักนะเจ้ถึงบอกแต่ถ้าเจ้บอกกันขนาดนี้แล้วยังห้ามใจกันไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าชวนเพื่อนไปเตะบอลก็แล้วปรึกษาครอบครัวก็แล้วพยายามนอนให้หลับก็แล้วไปเที่ยวกับเพื่อนต่างเพศก็แล้วหรือว่าชวนเพื่อนสนิทไปดูหนังก็แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ทางเพศได้เราก็ต้องรู้จักวิธีการป้องกันกันละจ้า เดี๋ยวเจ๊จะขอเล่าถึงวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนในกรณีของวัยรุ่นชายนายสุดหล่อกันก่อนกันละกันนะจ๊ะ แน่นอนว่านายสุดหล่อยังเด็กยังอ๊ะอ๊ะถ้าจะให้ไปทำหมันเลยเนี่ยคงจะกระไรอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ยังมีอนาคตอีกยาวไกลดังนั้นเก็บเอาไว้ก่อนจ้ะยังไม่ต้องทำหมันแต่สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือการใส่ถุงยางอนามัยจ้ะ ก่อนอื่นเนี่ยนะเจ๊ขอเคลียร์กันให้ชัดๆกันก่อนเลยว่าการใส่ถุงยางอนามัยมันดียังไงแน่นอนว่าถ้านายสุดหล่อใส่แล้วก็ถอดถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีโดยที่น้ำอสุจิไม่ไหลออกมาเปรอะเปื้อนช่องคลอดแล้วแล้วก็โอกาสที่แฟนสาวจะตั้งครรภ์แทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้ถุงยางอนามัยก็ต้องไม่รั่วซึมหรือว่าแตกด้วยนะจ๊ะ นอกจากนี้ถุงยางอนามัยก็ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ทำให้เสี่ยงต่อการติดโรคทางเพศสัมพันธ์เช่นโรคเอดส์โรคหนองในและก็โรคซิฟิลิสรู้อย่างนี้แล้วคิดก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ใส่ถุงยางอนามัยนะจ๊ะ เอาล่ะเอาล่ะมาถึงข้อครหาที่มีต่อถุงยางอนามัยกันบ้างเจเชื่อว่าในที่นี้ต้องมีใครสักคนที่แอบคัดค้านในใจเลยนะว่าจะใส่ถุงยางอนามัยทำไม ใส่แล้วเดี๋ยวมันไม่เสียว เจ๊ขอบอกตรงๆตรงนี้เลยนะคะว่าข้อครหานี้มันร้ายกาจมากดังนั้นเจ๊จะขอพูดเคลียร์ตรงๆดังๆเลยว่าการใส่ถุงยางอนามัยไม่ได้ทำให้ไม่เสียวใส่แล้วก็ยังเสียวอยู่ confirm ยังมีความเข้าใจผิดๆอีกข้อที่สุดหล่อหลายคนมักลักไก่ทำอยู่เสมอก็คือ การใส่ถุงยางอนามัยเฉพาะตอนที่ใกล้จะหลั่งใครบอกคุณคะว่าเชื้ออสุจิมันจะออกมาเฉพาะเวลาหลั่งเท่านั้นอย่าไปเชื่อค่ะ ท่องจำให้ขึ้นใจนะคะทายาทน้อยๆของเราหรือว่าเจ้าเชื้ออสุจิเนี่ยมันซุกซนยิ่งกว่าเด็กนะมันอยากจะออกมาตอนไหนมันก็ออกมาได้ทั้งนั้นแหละมันไม่รอออกมาตอนที่คุณถึงจุดสุดยอดหรอกมันออกตั้งแต่คุณเริ่มสอดใส่แล้ว ดังนั้นการใส่ถุงยางอนามัยเฉพาะตอนที่ใกล้จะหลั่งเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์จึงผิดผิดผิดและผิดค่ะ เอาล่ะทีนี้มาเข้าประเด็นวิธีการใส่ถุงยางอนามัยกันบ้าง เชื่อว่าสุดหล่อในเนี้ยคงต้องมีสักคนหนึ่งละที่ใส่ถุงยางอนามัยไม่เป็น <laughs> แต่ไม่ต้องยกมือนะคะเดี๋ยวเขาจะรู้กันทั่ว เดี๋ยวเรามาฟังคุณหมออธิบายกันชัดๆเคลียร์ๆเลยดีกว่าว่าเราจะเลือกซื้อถุงยางอนามัยอย่างไรแล้วเราจะต้องใส่ถุงยางอนามัยอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้แฟนสาวท้องค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับผมในฐานะสูตินรีแพทย์นะครับก็อยากที่จะมาแนะนำเรื่องวิธีการใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกต้องนะครับในโรงเรียนของน้องๆทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับครับถุงยางอนามัยปัจจุบันก็มีสองประเภทนะครับประเภทที่ไม่มีสารหล่อลื่นกับมีสารหล่อลื่นนะครับในส่วนที่ไม่มีสารหล่อลื่นมักจะเก็บไว้ใช้ในโรงพยาบาลมากกว่านะครับหรือในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของการแพ้สารหล่อลื่นนั่นเองนะครับปัจจุบันก็จะเหลืออยู่อย่างเดียวคือถุงยางอนามัยที่มีสารหล่อลื่นที่ใช้ทั่วๆไปนะครับ ในวิธีการเลือกใช้นะครับอันดับแรกเลยครับหยิบถุงยางอนามัยขึ้นมาดูแล้วนะครับก็ดูว่าวันหมดอายุยังไม่หมดนะครับหลังจากนั้นก็ฉีกถุงยางอนามัยโดยใช้มือนะครับระวังนะครับอย่าเอาเล็บของเราเนี่ยนะครับไปเกี่ยวโดนถุงยางอนามัยจะทำให้เกิดการฉีกขาดและถุงยางอนามัยก็จะไม่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งห้ามใช้กรรไกรเด็ดขาดนะครับเพราะว่ากรรไกรเนี่ยจะเป็นตัวตัดโดนถุงยางอนามัยและก็เกิดการขาดได้นะครับ ครับถุงยางอนามัยนะครับจริงๆแล้วก็มีหลายขนาดนะครับเพราะฉะนั้นน้องผู้ชายคงต้องไปวัดขนาดของเราเองนะครับแล้วก็ไปเลือกตามร้านขายยาทั่วไปว่าเราจะเหมาะสมกับขนาดขนาดไหนนะครับ หลังจากเสร็จกิจแล้วนะครับเราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าก่อนที่จะถอนอวัยวะเพศชายออกจากอวัยวะเพศหญิงเนี่ยถุงยางอนามัยต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับและก็เมื่อถอนออกมาเสร็จแล้วก็ต้องใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้านะครับหุ้มบริเวณ ถุงยางอนามัยแล้วก็ถอดทิ้งนะครับโดยอย่าให้เปรอะทั้งตัวเองแล้วก็อย่าให้เปรอะทั้งอวัยวะเพศผู้หญิงด้วยแล้วก็ทิ้งในบริเวณที่มีการ เก็บอย่างมิดชิดนะครับ
ใครที่เถียงในใจว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ถุงยางอนามัยอ่ะหลังข้างนอกก็สิ้นเรื่องแค่นี้ก็ไม่ท้องแล้วอันนี้เป็นความคิดที่ผิดผิดผิดอีกเช่นเดียวกันค่ะ การหลังข้างนอกมีโอกาสท้องอย่างแน่นอนพลาดแล้วจะมาเสียใจภายหลังไม่ได้นะคะดังนั้นการไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าจ้า เอาล่ะรู้วิธีการคุมกำเนิดสำหรับวัยรุ่นชายนายสุดหล่อกันไปแล้วทีนี้มาดูวิธีคุมกำเนิดของวัยรุ่นหญิงนางสาวสุดสวยกันบ้างดีกว่านะจ๊ะ ก่อนอื่นเจ๊ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเกิดเป็นหญิงแท้จริงนั้นแสนลำบากโดยเฉพาะเวลาจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแฟนเนี่ยแสนจะลำบากใจเพราะบางทีนายสุดหล่อก็มักจะมีคำถามวัดใจกันแบบมักง่ายมักง่ายออกมาว่าแต่เองแต่เองถ้ารักเราจริงเราขอไม่ใส่ถุงนะหรือว่าตัวเองเขาขอใส่ถุงตอนใกล้ๆนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วถ้าเป็นอย่างนี้สาวสวยอย่างเราจะป้องกันการตั้งครรภ์ได้อย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือถ้าไม่สามารถบังคับให้แฟนหนุ่มนายสุดหล่อใส่ถุงยางอนามัยได้นางสาวสุดสวยก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยการคุมกำเนิดจ้า ส่วนวิธีการคุมกำเนิดนั้นมีหลายวิธีเลยเดี๋ยวเจ๊จะค่อยๆสาธยายให้ฟังวิธีแรกสุดคลาสสิกกินยาเม็ดคุมกำเนิดการกินยาเม็ดคุมกำเนิดนั้นอาจจะนำมาซึ่งความกังวลใจสำหรับสาวๆว่ากินยังไงถ้าลืมกินจะท้องหรือเปล่ากินยาคุมฉุกเฉินได้หรือเปล่าคำถามเหล่านี้คุณหมอจะช่วยอธิบายให้ฟังจ้ะ
ครับในส่วนของยาคุมกำเนิดนะครับหมอไม่ค่อยแนะนำให้มาใช้ในวัยรุ่นเท่าไหร่เนื่องจากว่ายาบางตัวที่ประกอบอยู่ในยาคุมกำเนิดเนี่ยมีผลต่อการเจริญของกระดูกได้สองก็คือการรับประทานยามีโอกาสที่จะลืมได้สูงมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คงไม่ใช่วิธีการหลักในการที่จะคุมกำเนิดแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับเราก็ต้องมาสอนวิธีการรับประทานยาคุมกำเนิดนะครับโดยกลุ่มแรกก็จะเป็นยาคุมกำเนิดทั่วๆไปนะครับยาคุมกำเนิดทั่วๆไปก็จะบางบางแผงก็จะเป็นยี่สิบแปดเม็ดยี่สิบสี่เม็ดหรือยี่สิบเอ็ดเม็ดขึ้นกับที่เขาออกแบบมานะครับโดยแต่ละยี่ห้อหรือแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันหลักการง่ายๆในการกินยาคุมกำเนิดชนิดทั่วไปเนี่ยนะครับให้กินตรงเวลาผมจะแนะนำว่าให้กินก่อนนอนนะครับหรือเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนหรืออาการไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดตามมาเช่นการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวได้นะครับถ้าสมมติเราลืมขึ้นมาจริงๆเช่นลืมหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นก็ทานอย่างเงี้ยครับทุกครั้งที่นึกได้แล้วก็เวลาเดิมคือวันหนึ่งก็เป็นสองเวลานะครับแต่ถ้าลืมสองวันก็ทานอย่างเงี้ยสองวันก็คือเช้าเย็นเช้าเย็นสองครั้งนะครับถ้าลืมสามวันหยุดยาไปเลยรอมีประจำเดือนมาจะดีกว่านะครับ ปกติแล้วถ้ามีการลืมทานยานะครับ โดยเฉพาะในช่วง สอง สัปดาห์แรกระหว่างที่ทานยาไปเนี่ยอาจจะต้องมีการ backup หรือการเสริมด้วยการคุมกำเนิดวิธีอื่น ตัวที่ผมแนะนำก็คือถุงยางอนามัยนี่แหละครับ อาการที่ไม่พึงประสงค์ของการรับประทานยาคุมกำเนิดนะครับที่เจอบ่อยๆ ก็จะเป็นอาการของการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะได้ บางท่านก็มีการคัดตึงเต้านม มีอาการอารมณ์ซึมเศร้าหรืออารมณ์ฉุนเฉียวได้เหมือนกันนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักขึ้นได้ สิวเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังในการเลือกใช้ยาคุมกำเนิดเหมือนกัน เป็นไปได้ผมว่าน่าจะมาปรึกษาคุณหมอสูตินรีแพทย์ดีกว่านะครับ ยาคุมฉุกเฉินนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ในวัยรุ่นเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า หนึ่ง มีโอกาสตั้งครรภ์สูง สอง มีโอกาสที่เกิดผลข้างเคียงเช่นเลือดออกกระปิดกระปอยหรือปวดท้องน้อยได้ และถ้าเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมายังมีโอกาสการเกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้อีก ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ ปัจจุบันมีการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฉุกเฉินนะค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจำเป็นด้วย ซึ่งสมัยก่อนเราจะเก็บไว้ในกรณีที่ว่ามีการรั่วของถุงยางอนามัย มีการหลุดของห่วงอนามัย หรือว่าลืมกินยาคุมมากกว่า แต่ไม่เหมาะกับวัยรุ่นนะครับที่จะเลือกใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฉุกเฉินเนี่ยเป็นการสม่ำเสมอนะครับ
นอกจากการกินยาเม็ดคุมกำเนิดแล้ว ยังมีวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสำหรับสาวๆอีกวิธีหนึ่งก็คือ การนับวันไข่ตก ซึ่งเป็นช่วงวันที่ปลอดภัยสำหรับการตั้งครรภ์พอสมควร ส่วนคำถามที่ว่าจะนับวันยังไงไม่ให้พลาด คำถามนี้คุณหมอมีคำตอบให้จ้า
ปัจจุบันก็มีการพูดถึงการนับวันปลอดภัยนะครับ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะครับ เรียกง่ายๆ วิธีการนับก็คือจะใช้ในกรณีที่มีประจำเดือนสม่ำเสมอเท่านั้น ถ้าประจำเดือนคุณไม่สม่ำเสมอไม่แนะนำให้ใช้นะครับ การที่นับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดก็เป็นช่วงเวลาที่มีอัตราการตั้งครรภ์ต่ำที่สุด เนื่องจากว่าไม่มีภาวะการตกไข่แล้วนะครับ วิธีการนับเช่น มีประจำเดือนมาวันที่ สิบห้า ก่อนวันที่ สิบห้า คือวันที่ แปด หลังวันที่ สิบห้า คือวันที่ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง จะเป็นวันที่ปลอดภัย มีเพศสัมพันธ์แล้วอัตราการตั้งครรภ์ก็จะต่ำที่สุดนะครับ การนับวันปลอดภัยในวัยรุ่นนะครับหมอไม่แนะนำเลย เนื่องจากว่าจะมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ การนับวันก็จะผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าดีที่สุดในวัยรุ่นนะครับ การคุมกำเนิดด้วยถุงยางอนามัยคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ
วิธีการคุมกำเนิดนั้นไม่ได้มีเพียงแค่การกินยาคุมและการนับวันไข่ตกเท่านั้น แต่ยังมีวิธีอื่นๆอีก เช่นการทำหมันถาวร การฉีดยาคุมกำเนิด การใส่ห่วงคุมกำเนิด และการฝังยาคุมกำเนิดใต้ผิวหนังเป็นต้น แต่วิธีการคุมกำเนิดเหล่านี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับสุดสวยวัยใสอย่างน้องๆ เจ๊จึงขอแนะนำให้ทำตามวิธีที่คุณหมอบอก แค่นี้ก็จะปลอดภัย ไร้การตั้งครรภ์ในวัยเรียนแล้วละจ้า สุดท้ายเจ๊อยากฝากว่า รู้จักรักต้องรู้จักป้องกันตัวเอง อย่าปล่อยให้ชีวิตเราไปเสี่ยงกับโรคติดต่อ หรือต้องท้องในวัยเรียนนะจ๊ะ แล้วจะหาว่าเจ๊ไม่เตือนจบปะ
อ๋อ พี่เข้าใจแล้ว งั้นเรามา
Okay. Yeah.